เธอก็ไม่ต้องตัดดิเขาว่าอย่างเงี้ย คนดูเยอะเชื่อดิเชื่อ
เด็กไม่ดู ผู้ใหญ่แม่งด่า
ใหญ่ก้าวร้าวอะ
เธออย่ายึด
เฮ้ย secret
อุ้ย
อะไร
Secret เหรอ
Secret
เธอเห็นเหรอ เธอเห็นอะไร
น่ะ
Secret แน่เลย
เห็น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 เป็นไอเนี่ย อะไรนะวุ้งวิงวุ้งวิงอ่ะตรงไอเนี่ย
ลุงลุงลุง Secret
เออลุงลุงอ่ะไอตรงไอเนี่ย
เอ้า
สิ
เออ
secret เป็นตัวอะไรอ่ะ
ตัวสีดำ
เขามี
ตัวดำดำ
ตัวสีดำ
มันมีตัวดำกับอีก
สองสองสอง
ตัวดำกับตัวขาวหรือ
ตัวหนึง
เออ
ตัวอะไรเนี่ยแหละ
มันไม่ใช่ตัวธรรมดาที่แน่ๆอะ
หนึ่ง เออหนึ่งสองสามปึ๊บ
เออ เปิดเลย ไอ้เหี้ย secret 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 secret
Secret เว้ย
โอ้
บอกแล้วว่าต้อง
โอ้
secret
โอ้
กูได้ secret
โอ้
ขอดูแป๊บนึง
เมื่อกี้เพิ่งดูราคาไปเอง
เอาการ์ดมาดู เอาการ์ดมาโชว์
ให้ให้ให้เจ้าของกล่องดูดิได้
เอาการ์ดมาโชว์
secret ครับ
แล้ว secret เหมือนหน้าเหมือนหน้าเจ้าของกล้องไงนะ
เออ เออเออ
ฟูฟูๆเหมือนกันเลย
นี่เขาเห็นสีการ์ดเขาเลยนี่
โอ้โห
โอ้สวยมาก
โคตรสวย
นี่ดูนะ ดู
เพราะว่า เพราะว่ากูอ่ะบอกอยู่ว่าต้องได้
นี่
secret กูรู้สึกว่า
นี่กู
secret
นี่กูขิงนะเนี่ย นี่กูขิงคนดูนะเนี่ย เนี่ย
เธออย่าเขาขี้เกียจอ่ะ
อ่ะ
เอางั้นงั้นแสดงว่าชูก็ได้ไม่ครบอะดิ
ใช่
ใช่
ชูต้องไปหาซื้ออีกตัวหนึ่งไม่เป็นไรหรอกไม่กี่บาทหรอก
อุ้ยเป็นรอยนิ้วมือเลยอะต้องหาซองมาใส่
เหมือนครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วกูก็ กูก็ได้ secret ใช่ไหมกูก็ไปหาซื้อในเน็ตอีกตัวหนึ่ง
อืม
เนี่ยเดี๋ยวมึงหาตัวไหนเดี๋ยวกูหาซื้อให้จบ
อ๋อ ได้
เอ็งเอ็งหาซองมาใส่
อืม
เป็นรอยนิ้วมือเลย
ได้
Secret มีกี่ตัวนะ
Secret
เฮ้ยเผื่อๆได้สองตัว
ไว้ได้ตัวเดียว มีตัวเดียว
ไม่แน่นะเขาอาจจะเบิ้ลมาก็ได้
เขาจะเบิ้ลให้ทำไมวะ
ขอย ขอยมีสองตัวสามตัวเลย
แล้วเรารู้ว่าชูซื้อกล่องนี้เพราะอะไร
เพราะอะไร
อยากได้ตัวดำนะ
จริงเลยเนี่ย
มันเท่ดิ
แค่นั้นเหรออยากได้ secret
เท่